สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ที่ไหนวะ สถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัฒน์ สถานีรถไฟกลางกรุงเทพใช่ไหม เออใช่ครับ ผมไม่ได้ไปเที่ยวไหน ผมมารับบิบงานวิ่ง แล้วกูต้องขึ้นไปทางไหนวะ เออ ไม่รู้อะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหาทางเข้าก่อน คือไม่เคยมาด้วยไง มาครั้งล่าสุดคือมาฉีดวัคซีนโควิดไง แล้วเขาขึ้นกันตรงไหนวะ น่าจะไปทางนู้นปะ ใช่ปะ ไม่รู้อะ ไม่รู้เลย ป้ายก็ไม่มี น่าจะใช่มั้ง ไม่รู้ ไม่เคยมา <laughs> แล้วก็งงมากด้วยตอนนี้ คือที่นี่ใหญ่มากทุกคนบอกเลย ถ้าเทียบกับไปญี่ปุ่นอะที่นี่แม่งคือแบบ ชินคันเซ็นดีๆที่หนึ่งเลยอะ แล้วไงต่อวะ เออ ไปไปทางไหนวะ หรือว่าเขาอยู่ข้างนอกวะ เรามาอยู่ในบริเวณชานชาลาแล้วไง มันก็เลยแบบ งานเอ็กซ์โปมันคงอยู่ข้างนอกปะ เหมือนจะอยู่ เหมือนจะอยู่ด้านบนนั้นปะ ไม่รู้เรื่องจริงๆไง คืออยากจะบอกว่า หรือว่าอยู่ตรงนู้นวะ น่าจะใช่ดิ เนี่ยมันต้องอยู่อยู่โซนตรงที่มันมีงาน เดี๋ยวถามเจ้าหน้าที่เขาก่อนดีกว่าว่า ไม่งั้นเราเดินมั่วตัวไปหมดแล้วเนี่ย เออเราไม่รู้มันอยู่ตรงไหนไง ทางออกแล้วก็ตรงที่เขามีขายตั๋วครับ จุดขายตั๋วเห็นปะ เป็นจุดขายตั๋วปะ เออแล้วผมก็ไม่รู้ว่า มันใช่ทางนี้หรือเปล่าไง เหมือนเราจะเจอป้ายงานวิ่งนะ เป็นสปอนเซอร์ ด้านบน อ๋อโอเค ถ้าเราถ้าถ้าเมื่อกี้เราเดินทะลุมาจากตรงเนี้ย เดินทะลุออกมาใช่ป่ะ อยู่ตรงประตูสี่ นี่คือทางออกสี่เห็นไหม พอเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย คืออยู่ชั้นสอง นู่นที่เราจะต้องเดินขึ้นไปข้างบน เห็นไหม โอเค เดินวนไป ไปรอบหนึ่ง โห คือ ไม่เคยมาไง นี่มาแล้ว Bangkok Marathon Expo นะฮะ สองพันยี่สิบสี่ เนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปรับ บิบกันในงานเนาะ ไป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  เดี๋ยวผมพาทุกคนเข้าไปดูในแต่ละบูธแล้วกัน ว่าวันนี้มีบูธอะไรมาจัดในงานนี้บ้างเนาะ เดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูการรับบิบของที่นี่บ้างนะ ก็ วันนี้วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ ตอนตอนนี้ก็สี่โมงเย็นแล้ว แต่ว่าคนยังไม่ค่อยเยอะนะครับ พรุ่งนี้วันเสาร์เนี่ยจะจะมีนักวิ่งมารับอุปกรณ์การวิ่ง แล้วก็มารับเบอร์กันค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ก็ส่วนของบริเวณงานนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อของกลุ่มมาราธอนกับฮาร์ฟมาราธอนนะ ที่เขามาทำการรับ bib กันในวันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นฮาร์ฟมาราธอน แต่ว่าอย่างที่บอกวันนี้มันเป็นวันศุกร์ แล้วก็เป็นวันลอยกระทงด้วย นะ คนอาจจะยังไม่ได้เลิกงานนะครับ และยังมาไม่ถึงที่นี่เนาะมันก็เลยแบบ ตอนที่เรามาเนี่ยมันก็เลยคนยังไม่ค่อยเยอะอยู่นะครับ ข้างๆบูธของแพนเนี่ยก็จะมีเป็นเจลที่เป็นของดีเวอร์นะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราต้องไปเยี่ยมชมบูธของทางแพนก่อนนะ เพราะว่าเรานัดกับเขาไว้นะครับ ซึ่งวันนี้ทางแพนเนี่ยเขาก็มีการเปิดตัวสีใหม่เนี่ยนะสีใหม่ในการวางขายนะ นั่นคือ ตัวแพน X Speed Carbon นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าได้สีใหม่มันสวยขนาดไหน นี่ระวังรอนะ เดี๋ยวนี้มี หลายๆคนนะมา เป็นไง สวยไหมสวยไหม นี่ตัวนี้ก็จะเป็นสีใหม่ของเรา เป็นไง ทุกคนสวยไหม อ่ะ ให้ดูก่อนสวยไหมสวยไหม อ๋อมืดไปหน่อยอ่ะขอขอให้มันไม่มืดหน่อยแล้วกันตรงนี้แล้วกัน นี่นะครับ สีใหม่ของทางแพนนะแพน X Speed Carbon นะ เห็นป่ะ นี่ให้ดูกันนะเฮ้ยสีนี้สวยเอาจริงๆคือคือตอนแรกเราเข้าใจว่าเราชอบเราเป็นคนชอบสีฟ้าอยู่แล้วอะแต่สีนี้สวยบอกเลย เห็นป่ะ คือที่ผมมีอยู่อะมันมันเป็นสีฟ้านะ นี่สีฟ้าสีนี้ <coughs> ให้ทุกคนดูก่อน เห็นปะมันเป็นสีฟ้าสีนี้ที่เรามีอยู่ นี่เราใส่สีนี้อยู่ เราว่าสีนี้มันดูแบบสุภาพสุภาพสุดเลยนะ มันดูแบบสวยอะแต่เจอสีนี้เข้าไปนี่คือสีใหม่นะครับที่ Exhibit Carbon วางขายนะ เป็นไง สวยไหม นี่มาดูใกล้ๆกันเลยดีกว่า เป็นไง สวย ดูพื้นเป็นไง สีแบบละมุนมากอะทุกคน นี่ไงเห็นเสือยังเห็นเสือยัง นี่เสืออยู่นี่เห็นเปล่าเสือแพนอยู่นี่ สวยจริง สวยจริง นี่นะครับ X Speed Carbon confirm ครับว่าสีใหม่ของทาง Pan X Speed Carbon เนี่ยสวยจริง แล้วก็อย่าลืมมาใครที่มาวิ่งงานกรุงเทพมาราธอนนะครับ ตอนนี้แพนเขาจัดโปรโมชั่นอยู่นี่เห็นปะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ การซื้อรองเท้าแพน X Speed Carbon นะครับ ก็จะเหลือเพียงเท่าไหร่ สองพันห้าร้อย บาท เฮ้ย เฮ้ย เหลือ สองพันห้าร้อย ได้ทุกสีเลยปะได้ได้ทุกสีนะ อันนี้สี โอ จี นี่สีนี้ โอ จี ต้นตำรับเลย สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย คิดดูดิ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วปะใครที่มางานเนี้ย มันเหลือแค่ สองพันห้าร้อย อ่ะ จากราคาเต็มเขา ห้าพัน เขาลดเหลือ สองพันห้าร้อย อย่าลืมนะ เข้ามาในบูธงานกรุงเทพมาราธอนนะครับ ก็เข้ามาที่นี่เลยบูธของทางแพนนะ มาจัด X-Speed Carbon ราคา สองพันห้าร้อย บาทไปได้เลย นี่จะเป็นร้าน Outlet Super Sale นะ เราเห็นแว็บแรกนี่คือเราเห็นบีไม นี่ มีสีขาวแล้วก็มีสีที่เป็นชมพูเหลืองด้วย เห็นไหมสวยมาก ก่อนที่เราจะกลับนะ เดี๋ยวเรามาดูบูธของทาง Apex Beach ก่อนดีกว่า นี่เลยวันนี้ Apex Beach มีโปรโมชั่นนะครับ ราคาพิเศษ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โชว์ bib ในงานเนี่ยลดไปอีก เจ็ดร้อย เหลือเท่าไหร่ เหลือ สามพัน ต้นๆ ทุกคนราคานี้เนี่ยมันมันราคาที่ซื้อใน Marketplace เลยนะ แต่ถ้าคุณมาซื้อในงานนี้คุณได้ของไปเลยอ่ะ มันเหลือเท่าไหร่ เหลือ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะ อันนี้คือสีที่วางขายอยู่นะ ไซส์น่าจะครบหมดเลยนะครับ ถ้าที่เห็นสต็อกตอนนี้ น่าจะครบหมดเลยนี่ มาดูกันดีกว่า นะ ที่อยู่ในรองเท้า Apex Beach นี่เอง ยังไงก็ยังคงชอบอยู่เลย เหมือนเดิมเลยนะ จากทาง Apex Beach นะครับ ใครที่จะกำลังมองหารองเท้าวิ่ง Apex Beach Swift อยู่นะ ก็มาดูที่บูธของ Apex Beach ได้เลย ก็รับ bib เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับงานกรุงเทพมาราธอนในครั้งนี้นะ ผมลงระยะ สิบ กิโลเมตรนะครับ โดยที่เรามีทางแพน Running Thailand นะครับ ให้การสนับสนุนในการวิ่งในครั้งนี้เนาะต้องขอขอบพระคุณทางแพนมากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในงาน Race Day วันอาทิตย์นี้นะ ในงานกรุงเทพมาราธอน สองพันยี่สิบสี่ นะ แล้วเจอกันไปแล้ว